สำหรับบทบาทภารกิจนะคะของบ้านพักเด็กและครอบครัวค่ะ จะเป็นสถานแรกรับชั่วคราวเนาะสำหรับผู้ที่ ถูกทารุณกรรม ถูกกระทำหรือมีปัญหาครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะ อยากได้รับความคุ้มครองชั่วคราว ก็คือสามารถเข้ามาขอรับคำปรึกษา สามารถเข้ามาพักอาศัยที่นี่ได้ชั่วคราวค่ะ จนกว่าที่จะ ระหว่างรอดำเนินคดีแล้วก็ เมื่อสภาพจิตใจอะไรอย่างเงี้ยดีขึ้นก็ถึงสามารถ ออกสู่สังคมได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในกรณีของวัยรุ่นที่ตั้งครรภ์เคสที่ walk in เข้ามาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือไม่เป็นวัยรุ่นนะคะสำหรับในบทบาทของบ้านพักเด็กอ่ะเราก็จะดูแลในส่วนของการให้ที่พัก เยียวยาสภาพจิตใจในระหว่างที่อยู่ค่ะ ก็จะให้ทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วเราก็จะดูแล ช่วงก่อนที่คลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าระหว่างที่คลอดจนถึงคลอดเสร็จ จนกว่าเขาจะพร้อม ที่จะออกกลับไปอยู่กับครอบครัวเขาค่ะ ว่าจากสภาพจิตใจ จากครอบครัวเขาอาจจะมีปัญหาครอบครัวมาก่อนที่เขาจะมาอยู่ที่นี่ แล้วทีนี้ก็เลย มาอยู่ที่นี่เพื่ออยากฟื้นฟูสภาพจิตใจ หรือมีปัญหาครอบครัวอาจจะต้องดำเนินคดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาอาจจะในระหว่างที่เราดำเนินคดีเนี่ยเขาก็มาอยู่ที่นี่ก่อนเพื่อขออย่างที่บอกค่ะบ้านพักเด็กเนี่ยมันจะเป็นสถานคุ้มครองชั่วคราว คือเราจะมีพรบในการดูแลกลุ่มเป้าหมายนี้อยู่แล้ว ซึ่งเราก็จะช่วยเขาดูในส่วนของข้อกฎหมาย หรือถ้าเกิดเขาต้องการที่อยู่หรือมีงานทำอะไรอย่างเงี้ยเราได้ช่วยให้คำปรึกษาหรือว่าแนะนำเขาในสิ่งที่เขาต้องการได้ค่ะ ก็เราจะมีนักสังคมที่คอยให้คำปรึกษา ถ้าเกิดเขามาอยู่ในแล้วเขามีในส่วนของการเขาอาจจะมีปัญหากับครอบครัวมาอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมีปัญหากับสามีมาสมมุตินะคะ มีปัญหากับสามีมา แล้วก็คือขอเข้ารับการคุ้มครองที่บ้านพักเด็กเนี่ย เราก็จะมีนักสังคมอะค่ะ คอยให้คำปรึกษา แล้วถ้าเกิดมีในส่วนของข้อกฎหมาย เจ้าหน้าที่อะค่ะ ก็จะมีการประสานกับเครือข่ายที่เป็นในส่วนของเจ้าหน้าที่ปกครองค่ะ เพื่อให้คำแนะนำในลำดับต่อไป